2ครับ นี่ อันที่ 1ทำแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นไอพ่นสีขาว เพราะไอพ่นสีแดงมันแรงเกินนะครับ ไอพ่นสีแดงเนี่ยมันแรงเกินนะครับ ไอ้นี่ผมก็มี เพราะว่าผมรวย ดูตังผม500ผมไปไอ้นี่มาผมก็มี Robux ด้วย แหละ แล้วผมจะมาสอนหาที่ลับอีกนะครับ เนี่ยที่ลับไอ้พวกเนี้ย ผมไปดูที่ลับมา นี่ได้ของขวัญมา แต่มันจะมีแบบไอ้ธงไอ้นั่นอีกนะครับ แต่ผมไปไม่ได้อะ ผมถึงเว็บที่สุดท้ายแล้วผมก็ตายอะครับ นี่ไอ้นี่ด้วย ครับ ไป 1 2 3 1 2เอ้าผมเป็นอะไรวะเนี่ย ให้ออกเฉย แล้วผมกำลังสร้างเรือด้วย มันเป็นเรืออะไรก็ไม่รู้ ขี้เหร่มาก ผมขึ้นภาคให้ดูไม่ได้อะ มันโคตรขี้เหร่ ผมจะพาไปดูความลับ แล้วมันก็ให้ผมออก จบ